สวัสดีค่ะ บ้านพักฤดูร้อนของเราค่ะ เรายังมาอยู่ เรารอให้หิมะลง เราค่อยจะปิดค่ะ อันนี้ฟืนเรา ดีนะที่เขาเอาเขามาไว้ตรงนี้ ไม่ได้เอาตากฝนไว้ ฝนตกนะคะข้างนอก แต่พรุ่งนี้เขาบอกว่าอากาศดีขึ้น สามีนางไปเอาน้ำออกจากถนนค่ะ พอฝนมันตกน้ำมันก็ขัง อันนี้ทำน้ำขนมจีนนะคะ ซื้อเคอรี่ที่มาเป็นกระป๋องนะคะ ซื้อจากร้านที่นี่แหละ แล้วก็เอาปลาแซลมอนที่เราอบควันอะทำเป็นชิ้นๆแล้วเอามาลงเลย ก็อร่อยนะคะ เคอรี่มันเป็นเคอรี่สีเขียวเขาเรียกอะไรแกงเขียวหวานนะคะ เราเอามาดัดแปลงเป็นน้ำขนมจีน ชอบมาทำที่บ้านฤดูร้อนค่ะ ถ้าอาหารเป็นกลิ่นนะเราก็ไม่อยากดมกลิ่นถ้าทำที่บ้าน เวลาทำกับข้าวอาหารเหม็นๆหน่อย มันก็จะฟุ้งเต็มบ้านมาที่นี่สบายเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ หอมมากเลย แทบจะไม่ได้ใส่อะไรใส่เกลืออย่างเดียวค่ะอากาศข้างนอกก็ประมาณนี้นะคะกำลังสวยเลยแดดกำลังส่อง แฟนว่าจะเผาเศษไม้มันลมก็เลยไม่เผา นี่เวลาทำอาหารชอบจุดเทียนด้วยค่ะ มันจะได้ดับกลิ่นด้วย แดดออกตอน5 โมง นางก็เลยไปจุดไฟค่ะ ไปดูนางจุดไฟ จริงๆชอบลงพายเรือนะคะ อากาศไม่ติดรถนะคะ รอดูนางจุดไฟค่ะ อากาศเย็นสบายสบาย
Jag hade bara bensin så nu smäller det.
อ่าฮะ
Jag ska inte gå så nära.
ใส่น้ำมันเบนซีนแกว่ามันจะไม่รู้มันจะลมไปใช้บ้านญาติหรือเปล่าโอ้ติดแล้วเพราะมันเป็นน้ำเบนซินเสียงดังตึมเลย หลังฝนตกนะคะ น้ำฝนตกครึ่งประเทศค่ะ ต้นไม้สีเหลืองสวยมากเลย